อ่ะคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องเมาส์
เอออะไรล่ะ
เมาส์กันต่อเลยนะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยมาเออ
พอแล้ว
อ๋อ
เมาส์กันต่อเลยนะคะกับประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าคู่รักซุปตา
อ่า
ซุ่มเงียบปลูกเรือนหอหกสิบล้านแล้วก็แอบมั่นกันเงียบๆด้วยตอนนั้นเนี่ยข่าวลือที่ออกมาบอกว่าคู่ เอ็ม เค แน่เลย
หมากคิมหมากคิม
หมากคิมเพราะว่าคู่นี้คือดูความรักแบบสุกงอมมากๆแล้วนะคะแต่ตอนนั้นพอไปสัมภาษณ์ทั้งคู่เนี่ยออกมาปฏิเสธว่ายัง
อืม
ยังไม่ใช่คู่ตัวเองไม่ได้แบบว่าแอบมั่นกันเงียบๆไม่ได้ปลูกเรือนหอหกสิบล้านยังไม่มีเลย
เออ เออตอนนั้นก็ตัดปัดตกไป เอ็ม เค ไม่ใช่
ค่ะ
การเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งคุณผู้ชมครับคนก็เริ่มจับตามองคู่นี้แทน เอ็น วาย ฮะ
อืม
ณเดชน์ญาญ่าเพราะอะไรถึงไปจับตามองแล้วก็โยงกับข่าวลือดังกล่าวคือความหวานหลังๆอ่ะมันทวีคูณมันทวีคูณ
โมยดูดิ
แล้วเดี๋ยวดูรูปหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่ส่อเขาทำให้มีข่าวลือมาว่า
ชอบ
ไอ้คู่ที่ว่าเนี่ยเป็นณเดชน์ญาญ่าหรือเปล่า
อันไหน นี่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 ก็ดูสิคะที่วงกลมสีเหลืองเอาไว้นะคุณผู้ชม
เอ อ
มันคือยังไงมันคือข้างซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายแล้วก็นิ้วนางใช่ไหมแล้ว
นิ้วนางเนาะ ใช่
คือผมไม่แน่ใจนะความรู้สึก inner เวลาสาวๆถ่ายรูปอ่ะเขาจะบังเอิญได้ไหมหรือจงใจโชว์หรือเปล่าไง
มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญนั่นแหละแต่มันเป็นบังเอิญที่แบบอุ้ยเพชรมันก็ทิ่มตาไง มันก็แวบขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเราก็เลยไม่ปล่อยอ่าไหนอยู่ดีๆก็โอเคนะอ้าวณเดชน์โอเคเรื่องอะไรอ่ะ
เออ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  โอเค อะไรอ่ะ เออ
ล่าสุดเราไม่ปล่อยให้สงสัยนานค่ะคุณผู้ชมมันคาใจไปเจอกับหนุ่มณเดชน์ก็เลยขอถามหน่อยว่าตกลงหมั้นเงียบแล้วไม่บอกพวกเราหรือเปล่าแล้วเรือนหอหกสิบล้านน่ะสรุปข่าวจริงหรือข่าวลือคะ
อุ๊ย
เนี่ยเป็นคนเขาลือว่าหมั้นเงียบแล้วนะ
ใช่ อ๋อเหรอก็ดีนะถ้างั้น
<laughs> ไม่เขาว่า
อ่ะตกลง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เรายังไม่ได้
แหวนเออ
โอ้ยเขาก็มีเขาก็ซื้อเขาก็โอ้โหนะ แหวนมั่นนะครับยังครับยังยังยัง
ข่าวนี้ออกมาหลายคนก็เชียร์เป็นคู่เราแน่
เราก็ไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าคนจะมองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอวันนั้นฮะรอวันนั้นเป็นจริงแน่ครับผมช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับ
ๆอืม
ถ่ายละครด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ happy ครับ
เรื่องแต่งงานอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้นตลอดเชียร์ตลอดถามตลอดเป็นไงบ้างคะ
เออ เข้าใจทุกคนเลย
เออ
ที่สำคัญคือเราเข้าใจตัวเราด้วยว่าเราก็ก็มีความคิดเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าคิดอะไรแบบนี้อยู่อยู่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยหมายถึงว่าในในเรื่องของการทำงานเอ่ยเวลาเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับถ้ามันเป็นโอกาสที่โอ้ไม่ไหวแล้วแหละต้อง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 แต่งงานแล้วแหละต้องขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยผมว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายสุดเลย
อืมมีคุยกันว่าอีกสักอีกสักกี่ปีหรืออะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้นนะครับ
โอ้ มันแบบความหวานมันทะลุจอมากๆจริงๆอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
คือณเดชน์ใช้คำว่าก็แต่งแน่ๆอยู่แล้วอะครับแต่งแน่
เนี่ย คือเวลาพูดแบบธรรมชาติเหมือนเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วอ่ะมันยิ่งเขินนะ
เขิน
มันคือแปลว่าอุ๊ยแปลว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าสุดท้ายที่เขาพูดว่าแบบเออเดี๋ยวพอไม่ไหวแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องแต่งเป็นเพราะพวกเรากดดันหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเขาต้องรู้สึกเองดิ
<laughs> อ๋อ เขารู้สึกอยู่แล้วแต่บางทีอะเขาก็มี
เออเออ
plan มีในใจอะไรของเขาแต่บางทีแบบโดนนักข่าวถามมากๆไง
เออเออ ครับ
อาจจะแบบพี่ๆเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มันจะไม่เป็นเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
เอาให้จบๆไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยเหรอแต่เมื่อกี้ชื่นชมณเดชน์มากนะฮะสามารถตอบคำถามนักข่าวในเรื่องความรักในชุดนั้นได้
เออ ทำไมอะคะ
เท่เหลือเกิน
งานตรุษจีนค่ะคุณใช่
อ๋อตุ๊จีนนะอ่ะคุณผู้ชมฮะยังไม่จบเรื่องนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้เราถามฝั่งณเดชน์ไป
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เพชรมันส่งประกายขนาดนี้
อืม
เราไปถามฝั่งน้องญาญ่ามาให้แล้วด้วยเมื่อวานออกงานทั้งคู่แต่ไปคนละงาน
อ๋อ ค่ะ
วันบันเทิงไม่ปล่อยฮะไปสองงานซะเลยต้องให้ได้ความจริงจากสองฝั่งไปหาน้องญาญ่าบ้างเราถามคำถามเดียวกันกับที่ถามณเดชน์เลยญาญ่ายอมรับครับว่าแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายที่เราเห็นภาพเมื่อกี้นี้เนี่ย
เออ ค่ะ
พี่แบรี่ให้มาจริงๆ
เอา
พี่ณเดชน์ให้มาจริงๆแต่ให้ตั้งแต่คบหาดูใจกันแรกๆก็คือ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนู่น
อ๋อ
อ่ะซึ่งนั่นหมายความว่าเขาคบกันตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะถ้าพูดแบบนี้แต่ตั้งแต่
ค่ะ
แปด ปีที่แล้วมาเนี่ยจนถึงวันเนี้ยมันจะถือว่าเป็นแหวนมั่นหรือเปล่า
ค่ะ
อันเนี้ยถามมาให้เพิ่มแล้วครับ
มันคือแหวนที่แบบหนูได้มานานมาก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 แบบโหหนูว่าแบบเจ็ดแปดปีได้แล้วค่ะ ก็ใส่เรื่อยๆ มันคือแหวนที่เหมือนแบบแบบพี่แบร์ทำให้เฉยๆค่ะ แล้วก็ที่บ้านที่นอร์เวย์เราไม่ได้ใส่เหมือนที่นี่ค่ะเหมือนฝั่งนี้ไม่ได้เป็นแบบว่าแหวนแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะใส่อีกฝั่งกันมากกว่า มันเป็นแหวนที่น่ารักจองไหม ก็ในเมื่อเราเป็นแฟนกันก็ถือว่าจองก็ได้ค่ะแบบว่า <laughs> อย่างที่บอกค่ะไม่ไม่กดดันกันค่ะ ในวันที่มันจะมาถึงมันก็คือสิ่งที่เราหวังกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่หนูไม่จีหนูไม่แบบไม่ไม่จริงแล้วเขาก็ไม่ไม่ไอ้นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ ไม่ได้คุยกันแบบว่าแบบต้องตอนนี้ต้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็หวังแบบนั้นค่ะ แต่ว่ายังไม่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ยังรู้สึกว่าเรายังมีเวลาค่ะ เรายังมีเวลากันอีกอีกพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากรอนานมากอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชม
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่ได้อยากรอนานมาก
เออ เขาบอกใครอะฮะ
ก็จะใครล่ะคะ ณ <laughs> เดชน์สิคะคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ากดดันณเดชน์หรือเปล่าไม่ใช่นักข่าวกดดันแล้วนะเนี่ย
โอ้ย อ๋อนั่นน่ะสิ
อ่ะไม่รู้ไม่รู้
แต่แต่อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะมีความกดดันญาญ่าเขาก็บอกเขาขอเคลียร์ก่อนเลยนะ
อ่าฮะ
ว่าถ้าวันไหนจะเซอร์ไพรส์ให้แอบกระซิบหน่อย
เอาทำไมอ่ะ
เขากลัวภาพที่ถูกปล่อยถูกแชร์ออกไปอ่ะไม่ได้แต่งหน้า
อ๋อเดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวย
เอ้า
คุณผู้ชมแต่ผู้หญิงเป็นอย่างนี้เยอะนะคือหลายคนจะอย่างนี้
เออยังไง
รู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งกำลังจะแบบในช่วงที่คบกันสุกงอมแล้ว
เออ
แล้วตัวเองอะมี sense เพื่อนผู้หญิงนะ
อ๋อ
มี sense ว่าฉันจะต้องถูกขอแต่งงานทริปนี้แน่เลย
เออเออเออ
เขาก็เตรียมชุดขาวไปทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
คือหมายถึงว่าผู้ชายน่าจะเตรียมเซอร์ไพรส์มาแหละผู้ชายก็ไม่บอก
ไม่บอก
แต่กลัวโดนเซอร์ไพรส์ก็เลย
ก็เลยเตรียมชุดขาวไปทุกวันแต่งตัวที่ทะเลสวยทุกวันเลยแล้วปรากฏปรากฏทำไมรู้ไหมโดนขอแต่งงานจริงๆ
อ่ะฉันพร้อมแล้วมาเลยมาเลยเป็นยังไง เฮ้ย
ใช่นี่ไงผู้หญิงอะเขาถึงแบบอยากมี moment ที่ถ้าถูกขอแต่งงานมันเป็นวันพิเศษแล้วก็อยากจะสวย
เออเอาแต่มันก็ไม่เซอร์ไพรส์จริงอะสิ
มันก็อ่ะถ้าเกิดว่าไม่ขอก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อ๋อใช่
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ๋อ
อ่ะสำหรับคู่ เอ็น วาย เนี่ยอาจจะตรงตามข่าวลือไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะแต่เรารู้เพิ่มเติมแล้วว่าเขามี
ค่ะ
plan แน่ๆ
อืม
รอรออย่างเดียวเลยว่าจะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์
ค่ะ
แค่นั้นเลยคุณผู้ชมฮะ